สำหรับพิธีเฉลิมฉลองวันชาติสาธารณรัฐจีนปีที่ หนึ่งร้อยเก้า ครั้งนี้มาในธีมชื่อว่า Power of Taiwan สีสันที่นำมาใช้ในงานวันชาติปีนี้จึงประกอบด้วยสีเหลืองทองกับสีส้มซึ่งเป็นสีหลักมาผสมผสานกับสีรองอย่างสีเขียวและสีม่วง หวังถ่ายทอดให้เห็นถึงความอบอุ่นและความจริงใจของไต้หวัน พร้อมกันนี้ยังได้นำสีดังกล่าวมาผลิตเป็นหน้ากากอนามัยและกล่องของที่ระลึกเพื่อมอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาเข้าร่วมงานวันชาติปีนี้ด้วย สำหรับพิธีเฉลิมฉลองวันชาติไต้หวันที่จะมีขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ สิบ ตุลาคมนั้น นอกจากการแสดงของทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพ การเชิญธงชาติด้วยเฮลิคอปเตอร์ ยู เอช หกสิบ เอ็ม Black Hawk ปีนี้ยังขนทีมนักแสดงเต้นสตรีทแดนซ์กว่า สามร้อยห้าสิบ ชีวิต มาร่วมทำการแสดงโชว์สุดพิเศษที่จะสื่อให้เห็นถึงพลังความสามัคคี และการแสดงวงโยธวาทิตแปรขบวนจากโรงเรียนไทเป First Girl High School ที่จะสื่อให้เห็นถึงพลังของผู้หญิงด้วยปิดท้ายด้วยบรรยากาศยามค่ำคืนของวันชาติกับการแสดงพลุแสงสีเสียงที่นครไทหนันได้กลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งในรอบ ยี่สิบ ปี ใช้พลุดอกไม้ไฟจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ชุด กับเวลาแสดงรวมทั้งหมด สามสิบสาม นาที และอีกไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้คือการแสดงแสงสีเสียงบริเวณลานหน้าทำเนียบประธานาธิบดีไต้หวัน ซึ่งปีนี้ค่ะได้เปลี่ยนให้ทำเนียบประธานาธิบดีกลายเป็นประภาคารที่ช่วยส่องสว่างให้กับไต้หวันท่ามกลางความวุ่นวายของสถานการณ์ระหว่างประเทศโดยหวังให้ประชาชนมีความร่มเย็นเป็นสุขและร่วมยินดีไปกับการเฉลิมฉลองวันชาติปีนี้ มณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน